ใครทัน
โอ้โห อุ้ยหมุนก็เร็ว
นี่ไงชะโดชะโด เฮ้ยโอ้อยู่อยู่ปลาอะไรสวยสวย
บุญ ปลาอะไร ปลาอะไร
สวยสวย
บุญ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็ดตกปลา
โอ้โหวันนี้เราอยู่กันที่บ่อทรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกันครับบ่อนี้ไม่เคยมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นบ่อแถวๆบ้านเรานะครับมันก็ไม่รู้ยังไงนะฮะจะมีปลาหรือเปล่าแต่ว่าตามตำนานที่เขาเล่าขานกันแล้วเนี่ยมีปลาชะโดและบ่อนี้เป็นบ่อที่เก่าแก่พอสมควรแต่จะใหญ่หรือไม่จะมีเยอะหรือเปล่าจะกัดหรือเปล่านะฮะมาติดตามกันแต่วันนี้มีน้องบุญน้องหมิวนะครับสองคนไปตามล่าหาปลาชะโดกัน
ค่ะ
อันเนี้ยเหรอไม่เห็น
มีหนมไม่กินมั่ง
พ่อคู่ตัว
นี่ไงชะโดชะโด เอา
โอ้ยสงสัยทำไม
ทันทัน
ก็ดูปลาช่อนสีเห็นสีเลยอะ
เดี๋ยวปิดเลย
เห็นสีเลยสีเขียว เห็นป่ะพี่ตั้ม
เออ ไปไหนแล้วเนี่ยเข้าป่าแล้วมั้ง
นึกว่าปลาช่อนกะว่าส่งเต็มที่อะ
เขียวออกเลย
แต่ตัวไม่ใหญ่ อุ้ยบุญบุญยู
อยู่แล้วบนสุดยอด
ยู
ลังไว้พอพอพอค่อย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 สวิงแล้วสวิง
ยู ยู ยูนี่ไงสวิง
อยู่เฉยเลย
สวย
โอ้ยวีดวีดวีด
บุญ อุ้ยสวยสีโคตร
โอ้ ย
น้ำใหญ่อุ้ยรถ
สวย
หลุด
เฮ้ย
ใหญ่มาเลย
สีโคตรสวย
เสียดายอ่ะ
สีส้มใหญ่อ่ะ
สีตัวใช้ใช้ตัวเดียวกันปะ
ใช่โคตรใหญ่เลย
นู่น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 คอคอ
อุ้ย
คนละตัวกันมั้ง
กัดหาย
เพราะตัวของหมิวว่ามันมันเล็กกว่านี้
ตัวเล็กตัวตัวเขามีหัวเล็กพ่อกับแม่หรือเปล่า
เพราะล้อพัง
เฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเบรกมันหวานหรือไงสักอย่างหรือเปล่า
ไม่หวานนะแข่งพุทธไม่ออกเลย
ไม่หวานไม่หวานพี่พี่เซตให้อยู่แต่ว่า
สรุป
จังหวะที่มันคือมัน มันอาจจะไม่ทะลุอ่ะ
เออใช่เพราะว่าเห็นเหยื่อ หนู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 เห็นตรงปากมันอะเหยื่อเหยื่อยังคาอยู่ข้างนอกอยู่เลย
ถึงกระถิดอ่างกันเลย
โคตรใหญ่อ่ะ
จริง
ใหญ่ๆ
ตั้ง
ของหมุนนี่ต้องมีสี่โลมั้ง สามสี่ได้อ่ะ
แล้วแล้วมันเขียวขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออ
สีเลยแบบ
น้องใจสั่น
อุ้ยพี่ตั้มกัดครั้งแรกในรอบที่โอ้ แดงแป๊บเลย โด
ตามมากัดหน่อยก็ไม่ได้
มันโดน
ตามตามหมิว
อุ้ยพอเอ้ยยังตัวตัวอยู่ตัวอยู่
อืมซูมอยู่
นั่นมันม้วนหางไหม
มีอาการมีอาการ สังเกตว่ามันมันจะขึ้นตรงตรงไหนแล้วเราค่อยตีดีกว่า
รอ ต้องต้องให้มันขึ้นเห็นอะเห็นเหยื่อ
ใช่ใช่
เมื่อเมื่อกี้มันมันตามด้วย
อืม
แต่มันมันไม่ค่อยเอา
เรานิ่งๆก่อนเราแบบค่อยๆล้อม เอาไป
น่ะเห็นปะเห็นปะ
อืมหยุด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 พอพอพอ
เราขึ้นเรา
อืม ถ้าไม่งั้นแล้วมันพาลูกหนีเดี๋ยวมันพาเข้าป่า
เรา
มาแล้วครับ เอฟ ซี คลิปนี้ตามคอกเลยว่ะ
ไม่เอาแล้วป้าป้า
ป่าป่าหายากนุ่มนะชิบแล้วใครทัน
โอ้โหอุ้ยหลุดก็แล้ว
ช่างมัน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 เออช่างมัน
อุ้ยเห็นตัวเลย
มีอาการมีอาการ
พูดเลย
อุ้ยอยากโดนกัดบ้างอ่ะหาหาเตะดิ
action เตะมันเล้าว่ะไง
หาเตะมาดิ
พอพอหยุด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  เตะทั้งคู่เลยไหมเหมียวหรือไงดี
เนี่ยเตะอยู่เนี่ย
เนาะ
หนูหนูหนูกะน้ำหนักไม่ถูก
ลองดูมันมันเล้ากว่า
พ่อบอก
เออเพราะ
หึ อะไร เฮ้ย
ชะโดปะ
มาแล้วครับ
เรือป๊อป
เอฟ ซี แล้วเอาไม่เอาขึ้นมาแล้ว
อุ้ยตามมาแล้วตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไปปล่อยบ่อได้เนี่ย
เฮ้ยเอไลเอไลเอไล
อะไรเอาโบะโบะขึ้นมายกขึ้นมาสองตัว เฮ้ยพอดีเลยเอาไปปล่อยบ่อ
ไปแล้วตัวนึงพี่
อยากได้อยากได้
อยากได้อยากได้ อ๋อมันมาออตรงนี้แน่เลย
เออนี่โดนอีกแล้ว เฮ้ยกระดีตีเลยเนี่ยกระดีตี
เต็มเลย
อุ้ยมาเลยเนี่ย
เต็มเลยเป็นสิบ
ยกขึ้นมายกขึ้นมาบุญเร็วยกขึ้นมาเก็บให้หมดเก็บให้หมด หมิวกระดีตีไป อยากอยากได้ปล่อยบ่อพอดีครับยกขึ้นมายกขึ้นมาเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้
เออสวย
เฮ้ยหลุด
เร็วดิยกดิ เตะดิหมิวหมิวเตะเตะ อุ้ยหลายตัว
ไอ้ร้านมันก็กล้า
ไม่ได้ เบ็ดมันไม่โผล่ไง ยกขึ้นมาวัดด้วยดิวัดด้วยดิ
อ้า
มันแค่กัดขาเฉย เร็วตีต่อเดี๋ยวมันหนี นี่กระดีอะได้แน่หมิว
พี่ต้าคุณความร้อนเลี้ยงมันอยู่
โอ้โห อยากได้ชะโดอยู่อย่าไปปล่อยกินลูกปลานิน
เร็วเร็วขับเรือไปใกล้เร็วเร็ว
โอ
เร็ว้
ยมันกัดขาเล่นหมดแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเดือดจังอะ
อุ้ยหมุน
เออกระดีสวยหมุน มาแล้วครับกระดี <laughs> เดี๋ยวเรามานับแต้มกันนะสวย
ตัวมัน
อยู่เดี๋ยวมันติดเบ็ดเองนั่นน่ะวัดดิวัดดิวัดดิเออเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมาเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวเรามานับแต้มกัน เอฟ ซี เราต้องการปลาไปปล่อยพอดี
หมุนบอกเพราะเลยว่าปลาเต็มลำเรือ
ไม่กระโดดกระโดดเรือเลย
คือตอนแรกนี่เราเห็นทางทางขวากันเนาะที่มันจิบอะเนาะ แล้วมันตามมา
ปั๊มว่ะ
พอหันมาทางซ้ายเป็นร้อยเลย <laughs> ไอ้ทางขวาแค่แบบ เฮ้ย
อุ้ยตกใจ
เอาดิหมุนเอาดิ เอาดิฮะ
ผมผมไม่กล้า
ใครปลดบอกมา ใครปลด
ไอ้ปน
หมิวไงจะใครล่ะ
ใครปลด เอ้า
หมิวไงจะใครล่ะ
ข้ามขา
ชิบหายแล้ว
หมิวออกมา
ติดแล้ว เฮ้ย
ติดแล้ว
ใครปลดแย่
โอ้ยบ่อนี้มีอะไรเยอะแยะให้ตามมา ตอนนี้นะครับเราก็วนไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมก็ ยังไม่มีปลาชะโดใหญ่ขึ้นมานะฮะแต่พอดีข้างๆเนี่ยมันจะมีบ่อทรายอีกหนึ่งบ่อนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือนะครับ ไปลงตรงนั้นอีกบ่อหนึ่ง เดี๋ยวลองดูครับถือว่าเป็นการเช็คหมายไปด้วย อย่าเพ้อเจ้อ
มือนี่
ตอนนี้เราก็มา อีกหนึ่งบ่อนะครับผม
บ่อนี้เป็นบ่อ
บอกใครไม่รู้นะครับ
นี่ไง
นี่ไงอุ้ยปลาช่อนดำมิดเลย
อือ อุ้ยหลุด เสียดาย
ปลาช่อนเหรอ
เออปลาช่อนว่าแล้วเอฟซี
ดำปิดเลย
มันต้องมีเหลี่ยมอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับก็แดดร้อนมากๆนะครับ เอฟ ซี แล้วก็วนมาเกือบครบรอบแล้วครับ บ่อนี้นี่ยังไม่เจอปลาชะโดครับ ที่มีขึ้นก็เป็นปลาอื่นนะฮะ เห็นน้องบุญบอกว่ามีแถวนี้มีขายปลากระพงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวไม่แน่อาจจะซื้อปลากระพงไปลงที่บ่อเรามั้งนะ ตอนนี้เรามีปลาชะโดป๊อกอยู่ในนี้ที่เราตกได้เนี่ยสี่ตัวละ
ครับ
ไซส์นิ้วโป้ง <laughs> เดี๋ยวไปหาปลากระพงเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่บ่อกัน เฮ้ยโอ้อยู่อยู่ปลาอะไรสวยสวย
บุญ ปลาอะไร ปลาอะไร
สวยสวย
อยู่อยู่พี่หมิว
ปลาอะไรแล้ว
สวยสวิงแล้วสวิง
กระโดดเหรอ
ไม่รู้อะไร
กระโดดกระโดด
ปลาช่อนเฮ้ยชะโดจริง เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีสองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ยสองตัว
มีสองตัวเร็วเร็ววิว
นี่ไง
เย้ ความความไอ้เมลสวิงเร็ว เย้เอาใหม่
บ่อนู้นไม่ได้บ่อนี้ได้เฉยเลยเอ้า
เอาเอาระบุนได้ด้วยแต่แก้คัน
กูเตะแค่คันสีส้มอะ
หล่อโคตรโคตร
โซสีส้มสุดยอดจริงๆเลย
โอ้สุดยอดจริงๆเลยโอ้
<laughs> นี่ครับชะโด โลกว่านะได้ แต่แก้คันครับสีส้มไหนลองหันมาดูดิทะลุไหมเนี่ย
ทะลุเลยครับทะลุข้างแป้นเลย
คือคือถ้าเป็นปลา size size เนี่ยนะฮะ เอฟ ซี มันมันจะปากมันจะไม่แข็งมากนะครับก็มีโอกาสที่เด็กๆจะวัดติดนะครับซึ่งถือว่าเป็นโชคของบุญเลยวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหได้ปลาเฉยเลยนะ โอ้โหอันนี้น้องบุญพระเอกเฉยเลย
ยอด
อ่ะเดี๋ยวลองวนอีกรอบนึงเพราะตอนแรกที่เราลงเราไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าเพียงแต่ว่ามันเป็นบ่อใกล้ๆกันเลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีปลาหลุดเข้ามาอะไรอย่างนี้มีจริงครับ
ใช่อะไร
เอฟ ซี แล้วเมื่อกี้มีตามมาอีกตัวหนึ่งไซส์เดียวกัน
ใช่ตามตามมาตัวนะ
อืมคราวนี้เดี๋ยวลองใช้เตะแก้คันวนอีกรอบหนึ่งเต็มๆเลยไป เหมือนปลาเล็กอ่ะ
เธอต้องซื้อแล้ว
อ๋อสรุปแล้วไม่มีปลาเพิ่มนะครับผม
เธอต้องซื้อกระพงไปปล่อยไปน่ะ
เดี๋ยวลองแวะดูเขามีป่ะไม่รู้ อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็กลับถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปลาตัวที่น้องบุญได้นะครับก็แข็งเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ เสียชีวิตเรียบร้อยเอ๊ะไม่ไม่ได้เสียชีวิตนะอันนี้เราสตาร์ฟไว้เฉยๆครับ
อ่า โอ้โหสตาฟ
ใช่ครับ
สตาร์สหางแข่งโป๊ก
<laughs> ก็อ่ะก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนแต่ว่าเราไปซื้อปลากระพงมาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าปลากระพงที่เราซื้อมาเท่าไหร่เราซื้อมากี่ตัว
ใช่ครับ อันนี้มาออก ใช่ครับ
แล้วเราจะปล่อยยังไงที่ไหนก็ติดตามกันได้นะครับ
ใช่ครับ
คลิปนี้คลิปยาวเหลือเกินแค่นี้ก่อนครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊าย
ใช่ครับ สวัสดีครับบ๊าย
ค่ะบ๊ายบ
บาย
บาย
าย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้เตะแก้คันแล้วก็ เตะแก้คันนั่นแหละ
แต่ไอ้แตะ
ครับ แล้วก็แอร์ไลน์ตัวหนึ่ง
เออ
พี่ไปเลย